ทั้งหมดนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อาหารคุ้มด้วย
ฮะ
คุ้มอยู่ได้กินทั้งวันทั้งมื้อ กินถึงเช้าได้เลย
ไหนร้อยห้าสิบบาทได้อะไรบ้าง
มาม่าพริก
อืม
แล้วก็ไก่ ก็ผัก เอิมแล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็เส้นกรอบร้อยห้าสิบบาทคุ้ม ห้าห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบบาทอะแพง
กินได้กี่วันร้อยห้าสิบบาท
ถ้ากินสองคนไม่กินสามไม่ได้กินสามมันถ้ากินห้าห้าคนได้กินไม่แค่สองคน
จริงเปล่า
ได้เลย แถมราคาคุ้ม อันไหนราคาก็คุ้มดู
สั่งซื้อจากไหน
ลาซาด้า
อ๋อ ลาซาด้าเหรอฟู้ดแพนด้าเปล่า
ถ้าคุณราคาอยากไปซื้อที่ลาซาด้าซื้อได้เลยค่ะ เขาจัด อร่อยของอร่อยมากเลยค่ะ มีมาม่าก็จัดมาให้ด้วย